นะคะ วันนี้ก็กลุ่มนางรำนะคะ กลุ่มบาสโรบนะคะหมู่ 12 บ้านหนองจิกวันนี้เราก็มา รำนะคะ ถวายนะคะ องค์เทพที่อยู่ วัด ป่าคำมาประดิษฐ์นะคะ
เดี๋ยวนะ
กับการได้รางวัลชนะเลิศนะคะ กับการเป็นตัวแทน ของอำเภอหนองหินของเรานะคะ ขอบคุณทางด้านเครื่องเสียงนะคะ ร้านคุณมิงวัสดุพี่แอดนะคะ
รัวๆให้
ก็เป็นความภูมิใจหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของอำเภอหนองหินนะคะ มีแต่คนสวยๆนะคะ วันนี้
1 2 3
ก็จะรำสองเพลงนะคะ เพราะว่าเราได้ขอบน ไว้ว่าถ้าได้รางวัลหรือได้ที่หนึ่งเราจะมารำนะคะให้นะคะ เราก็สำเร็จนะคะ ได้รางวัลชนะเลิศมา
ขยายเอานะคะ1 2 3รัวๆนะคะ เลือกเอา1 2 3สวยๆหล่อๆค่ะ แชะแชะ